สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวกล้องที่เรียกว่าเป็นหนึ่งใน Full Frame ที่คุ้มค่าที่สุดจาก Canon นั้นก็คือ กล้อง Canon EOS RP นั่นเองครับผมกล้อง Full Frame Mirrorless ที่เบาเล็กใช้งานง่ายในราคาเบาๆ เหมาะสำหรับมือใหม่และสายท่องเที่ยวจะดีแค่ไหนไปดูกันครับผม ครับผมเรามาดูเรื่องของดีไซน์ก่อนเลยนะครับผม Canon EOS RP ถือว่าเป็นกล้อง Full Frame ที่ขนาดเล็กและเบามาก น้ำหนักประมาณแค่ 485 กรัมเท่านั้นครับ รวมแบตเตอรี่และเมมแล้ว ถือว่าถ่ายได้นานๆก็ไม่เมื่อยมือ เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวหรือคนที่เน้นพกพาสะดวกครับผม ส่วนวัสดุภายนอกนะครับ ดูแข็งแรง มีการเคลือบกันลื่นตรงกลิบทำให้จับถนัดมือนะครับ ใครที่เคยใช้ Canon มาก่อนจะคุ้นมือแน่นอนนะครับ เพราะว่าปุ่มต่างๆ คล้ายกับรุ่น DSLR ครับ ครับเรามาดูประสิทธิภาพในการถ่ายภาพนะครับ ในเรื่องของภาพนิ่งครับ กล้องรุ่นนี้ใช้เซ็นเซอร์ Full Frame ความละเอียด 26.2 ล้านพิกเซลนะครับ ให้รายละเอียดที่คมชัดมาก สีสันสดใสตามจริงครับ ตามสไตล์ Canon โดยเฉพาะโทนสีผิวของคนคือดีมาก ส่วน ISO นะครับ รองรับได้สูงสุดถึง 40,000 นะครับ ขยายได้ถึง 102,400 ทำให้ถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้สบายๆ โดยไม่ต้องพึ่งแฟลชเสมอไปครับผม ส่วนเรื่องการโฟกัสนะครับ ระบบโฟกัสจัดเต็มมาพร้อมกับ Dual Pixel CMOS AF ที่ไวและแม่นยำ มีจุดโฟกัสมากกว่า 4,700 จุดนะครับ เลือกโฟกัสได้เกือบเต็มเฟรม แถมยังมี Eye Detection AF ที่ช่วยจับตาแบบอัตโนมัติ เหมาะสำหรับการถ่ายภาพ Portrait สำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับ กล้อง Canon EOS RP นะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K นะครับ ที่ 24 fps นะครับ แต่มีข้อจำกัดคือไม่มี crop และไม่มี Dual Pixel AF ในโหมดนี้ครับทำให้โฟกัสอาจจะไม่แม่นยำเท่าตอนถ่าย Full HD ส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอสัมผัสแบบหมุนได้ 180 องศา เหมาะมากสำหรับสาย Vlog หรือคนที่ชอบถ่ายตัวเองบ่อยๆนะครับ จะตั้งกล้องถ่ายหรือถือ Vlog ก็สามารถทำได้สบายๆครับผม ครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่ในการใช้งานนะครับของกล้อง Canon EOS RP นะครับ ใช้แบตเตอรี่รุ่น LP17 นะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่รุ่นเล็กครับ ทำให้การใช้งานต่อการชาร์จอยู่ที่ประมาณ 250 ถึง 300 ภาพต่อแบต 1 ก้อนนะครับ ถือว่าไม่มากนะครับ ถ้าใครถ่ายทั้งวันแนะนำว่าควรมีแบตสำรองครับผม ส่วนการใช้งานร่วมกับเลนส์นะครับ EOS RP ใช้เมาส์ RF ซึ่งเป็นเมาส์เลนส์ใหม่ของ Canon แต่ก็สามารถใช้งานร่วมกับเลนส์ EF หรือ EFS เดิมได้ครับ ผ่านอะแดปเตอร์โดยไม่ลดคุณภาพเลย ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีอย่างมากโดยเฉพาะคนที่อัปเกรดมาจาก DSLR Canon ครับผม สรุปแล้วนะครับ Canon EOS RP คือกล้อง Full Frame ที่คุ้มค่าที่สุดในราคานี้นะครับ จุดเด่นคือขนาดเบาใช้งานง่าย ภาพนิ่งสวย ระบบโฟกัสดี และรองรับทั้งเลนส์ใหม่และเลนส์เก่า ส่วนข้อจำกัดก็มีบ้างนะครับ เช่น การถ่ายภาพ 4K ที่มีข้อจำกัด แบตเตอรี่ค่อนข้างเล็ก และไม่มีกันสั่นในตัว แต่ถ้าคุณเป็นสายถ่ายภาพทั่วไป หรือมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นกับกล้อง Full Frame ผมว่า Canon EOS RP เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ และผมหวังว่าการรีวิวนี้จะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับผม ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ